ดราม่าจนได้ค่ะพี่น้องอุ๋งอิ๋งรัตนาพรสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ค่ะ
มีดีอยู่แล้วจะไปทำทำไม
อืม
เฮ็ดอีหยังระบาดเนี่ย
แมนตอนนี้คือเป็นดราม่าสนั่นเกือบทุกช่องทางที่ใครได้เอาคลิปน้องไปลงหรือใครได้เห็นคลิปน้อง
ค่ะ
คอมเมนต์การดราม่านี้คือ 80-90% เลยก็ว่าได้
ค่ะ
นั่นเองค่ะสำหรับเรื่องราวที่เชื่อว่าแฟนคลับทุกคนที่เป็น FC น้องคงจะรู้ เพราะว่าเห็นบอสเอาลงเมื่อวานก่อนนั่นเองค่ะ
บอสนุ่มโจเอาลงค่ะพี่น้องเพราะว่ามัน
อืม
เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคลแล้วบางคนไม่เข้าใจในตรงนี้ว่าแบบน้องมีดีอยู่แล้วน้องจะไปทำทำไม
ค่ะ อืม
และพอมีคนตัดช็อตต่างๆไปลงในแอปนู่นแอปนั่นแอปนี่
อืม
ก็เกิดคำถามขึ้นมาเยอะแยะมากมายเป็นดราม่าเชิงคำถามเนาะ
ค่ะ ใช
ว่าแบบอย่างเช่นนี้แหละมีดีอยู่แล้วจะไปทำทำไมไม่ควรทำนะคะอะไรแบบเนี้ย
่ อย่าหาทำอย่าหาเหตุทำนองนี้เยอะแยะมากมายเดี๋ยวเรานะคะขออนุญาตคลิปจากหนุ่มโจคือบอสโจเนาะเอาให้แฟนคลับได้เห็นกันว่าประเด็นดราม่ามันเกิดมาจาก
ค่ะ
นี่แหละคลิปนี้เลยก็คือตอนนี้ก็ยังถกเถียงกันยังแบบว่า
คลิปนี้
จะได้หรอ
ตั้งคำถามในคอมเมนต์มีเพื่อนคอมเมนต์โอ้กดไลค์น่ะ
ตั้งคำถามขึ้นมา
15,000 กว่าคนแล้วก็คอมเมนต์ประมาณ666คนค่ะ
อืม ค่ะแล้วคอมเมนต์คือเราได้ไปดูตอนเช้าคอมเมนต์ก็ใหม่ๆมาเรื่อยๆเลยนะ
คน ใช่ค่ะ
แล้วคนดูตอนนี้คือน่าจะเยอะมากมายเดี๋ยวเรานะคะพี่น้องคะขออนุญาตเอาคลิปนี้ให้ดูแป๊บหนึ่งค่ะสำหรับช่วงที่เป็นประเด็นสำคัญที่ยังไม่ได้เห็นเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยค่ะ
ขออนุญาตคลิปจากเพจหนุ่มโจนะคะ
ค่ะ
ใครเขาเป็นคนนั้นหายจงหลงไหลด้วยนักจังนังขอมันมาจากหายจงมาที่ จงบังเกิดเป็นดังเสด็จดังบัดนี้นะ จงบังเกิดเป็นดังเสด็จ จงบังเกิดเป็นดังดัง โอ้ยคนลุก ผู้จะใช้ตามองใครเข้าขอให้คนนั้นหลงไหลผู้จะพูดกับใครขอให้คนนั้นหายจงหลงไหลด้วยนักจัง
ค่ะ
นั่นแหละบอสโจก็ออกมา
อยากให้พี่น้อง ออกมาบอกว่าคนลุก
ก่อนโพสต์ว่าขนลุก
ค่ะ
แล้วทีนี้พี่น้องคะเดี๋ยวจะขอแบบยกตัวอย่าง
คอมเมนต์ที่มีแบบการตั้งคำถามนะคะเพราะว่า
สำหรับคอมเมนต์ ค่ะ
คือ 80-90% ของคนคอมเมนต์บอกว่าไม่เห็นด้วยนะคะคอมเมนต์นี้นะคะเอาให้เพื่อนเบิ่งก่อนคำพ่อคือมีคนมาเม้นต์จริงๆนะคะเนี่ยค่ะพี่น้องก็คือในคอมเมนต์แรกที่บอกว่ามีดีอยู่แล้วไปทำทำไม
อืม อ่ะ อ่า
แล้วมันจะมีคอมเมนต์ที่บอกว่าเนี่ย 90% ก็คือ
อืม
ไม่เห็นด้วย
ค่ะ อย่าหาทำบางท่านบางคนที่เพิ่นแบบว่าแบบเข้าใจหรือว่าแบบเออนี่ของต้องมีครูอย่างงี้เพิ่นก็แบบเออสาธุด้วยขนลุกไปเลยอะพอได้เห็นคลิปก็ขนลุกไปเลยเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มุมมองในฐานะ FC ผมว่าไม่ต้องทำหรอกน้องมีเสน่ห์ในตัวอยู่แล้วครับขอบคุณครับ ของมันต้องมีเพราะอยู่ในวงการนี้ก็ต้องมีบ้าง
ค่ะ
ก็คือแบบ ในคอมเมนต์เนี่ยมันแบ่งเป็นสองกลุ่มเนาะสำหรับกลุ่มที่เข้าใจแล้วก็กลุ่มไม่เข้าใจอันนี้คือแบบอืม
ค่ะ เนี่ยมันก็แบบ ที่จริงอ่ะมีดีอยู่แล้ว ไม่เห็นด้วยกับสิ่งของแบบนี้ของที่ตัวเราดีของเราก็คือแบบดีอีกดีกว่านี้อีกก็คือไม่ได้ลบหลู่นะ
อืม อืม ค่ะ
เอาจริงๆนะน้องปังอยู่แล้วทำแบบนี้ไร้สาระ
อืม
พี่น้อง ถ้าเก่งจริงไปเป่าให้คนไม่ปังดูสิเขาจะปังไหม
อืม
ด่ามากูด่ากลับแน่นอน
เออแล้วมีคนมาดราม่าไหม
อ๋อ สำหรับคอมเมนต์นี้คนก็แบบไม่สนับสนุนแบบนี้น้องปังเองตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
อืม ค่ะ
คนก็บอกว่าชอบเม้นต์นี้ครับ
อืม
ใช่มักเม้นต์นี้เด้เป่าให้ตัวเองดีก่อนนะจะเสียมาว่าแบบเป่าให้ผู้อื่น นี่ค่ะพี่น้องและมันก็มีคนตั้งคำถามเยอะแยะเดี๋ยวสิอ่านให้ฟังพี่น้องเพราะว่าบอกตรงๆเราไม่ได้โมเมขึ้นมานะสำหรับคอมเมนต์
อืมก็คือมันจริงมันจริง
มันคือความจริงแล้วไปอ่านได้เลยในเพจของหนุ่มโจเฮฮาพาเสดิร์ด
ค่ะ ค่ะ
เนี่ย
บอกว่า
บอสโจไปฟังคนตื่นทำเยอะๆนะอย่าพาน้องไปทำอะไรที่มันไร้สาระแบบนี้
อืม
น้องอยู่แบบบ้านๆใสๆซื่อๆแบบน้องเป็นแหละดีแล้ว FC เขาชอบสิ่งที่น้องเป็นตัวน้องเองเด็กบ้านๆเสมอต้นเสมอปลาย
ค่ะ
โอ้โหก็คือไม่อยากให้อีหลาทำแบบนี้เลย
คอมเมนต์เยอะมากพี่น้องคะ
เนี่ย
อืม
ชี้ช่องแบบนี้ผมเป็น FC อุ๋งอิงเอาความแบบเอามาเสริมแบบนี้มาทางนี้น้องเขาดีอยู่แล้วผลงานดีอยู่แล้ว
อืม
พี่น้อง โอ้ย
FC คือเกือบจะเบี่ยงเบนเอนมาทางไม่เห็นด้วยไม่โอเคเยอะ
ไม่โอเคไม่เห็นด้วย คือถ้าคุณว่าดีจริงอ่ะคุณก็ไปทำให้คนที่เขาไม่ดังสิเพราะว่าอุ๋งอิงอ่ะดังอยู่แล้วทำไมต้องทำด้วยไม่ต้องไปลงหรอกนะสำหรับน้องอุ๋งอิง
อืม อืม อืม
ใจเธอสะอาด
อืม
เนี่ยอุ้ยเยอะไปอ่านพี่น้องไปอยากอ่านมันหมดหลายอีหลีเนาะค่ะม้อย
แมนแล้วเรื่องนี้มันเป็นเรื่องแบบความเชื่อส่วนบุคคล
แมนค่ะ
นั่นเองเรา มันห้าม
ห้ามความคิดบ่ได้แล้วอันเนี้ย
แม่นค่ะ
น่าจะเป็นการลงหน้าทองไหมการแบบทำเสริมแบบความ
อืมเสริมสิริมงคลความปังความดัง
สิริมงคล ความปังความดัง
ไปไสก็มีแต่คนฮักคนแพงประมาณนี้บ่ในการที่แบบว่าเหมือนกับดาราเขาทำกัน
แมน ดาราดังๆเขาทำเยอะ
ศิลปินนักร้องใช่
ค่ะ
ส่วนมากก็จะเห็น
เขาก็ทำแบบนี้แหละเยอะส่วนมากแต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้ถ่ายคลิปลง
ค่ะ อืม
ให้เห็นว่าเขาไปทำมานะ
อืม
การพูดลงคนดาราซักน้ำมันซักหยังแบบ
อืม
เขาดังอยู่แล้วเขาก็จะเฮ็ดให้ดังกว่าเก่า
แม่น
พี่น้อง
ค่ะเออนี่แหละอันนี้ก็เข้าใจ ก็เข้าใจอยู่แหละว่าเออถ้าบอสพาไปน้องไปทำเสริมหรือว่าเสริมอันนี้ให้ก็โอเคก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่แฟนคลับก็เลยอยากมาพูดในทางนี้บ้างว่าเออแฟนคลับไม่ทำไมไม่เห็นด้วยในเรื่องราวนี้คือเยอะจริงๆ
ใช
นั่นเอง่ค่ะโอ้
ค่ะ แฟนคลับก็คือบ่เห็นด้วยแล้ว ก็คือว่านั่นแหละอะขนาดบอสลงเองยังมีดราม่าขนาดนี้แล้ว
ค่ะ อืม
อยากให้ทุกคนไปส่องตามแอปดำแอปต่อๆแบบนี้เนาะ
อืม
พี่น้องแบบโอ้แฮงแอปนั้นแฮงบ่แฮง
แมนค่ะคือแบบมันเป็นแอคที่สร้างมาจากแบบเหมือนกับแอคอวตารเยอะ
เออ ใช่ แล้วถ้าบางคนน่ะไม่ชอบน้องก็จะว่าอันไหนบอกว่าดังอยู่แล้ว คุณจะไปทำทำไม
อืม
แล้วการทำแบบเนี้ย แต่ว่า FC ได้อ่านแบบ โอ๊ย
อืม
บ่มีไผเห็นด้วย
บาง บางคนก็เฮงปังครับสาธุครับส่วนแต่ว่าก็ส่วนน้อยแหละเนาะเฮงปังครับเออแต่ส่วนมากก็คือยังแบบไม่โอเคในเรื่องราวนี้เท่าไหร่แฟนคลับที่ดูในคลิปคลิปนี้มีความรู้สึกอย่างไรหรือว่าโอเคไหมกับที่สิ่งที่บอสได้ลงไปกับ
ค่ะ ค่ะ การที่พาน้องไปทำแบบนี้ การเสริม
สามารถคอมเมนต์
สิริมงคลให้กับตัวน้อง
ค่ะ
บางคนก็ว่าเนี่ยอีหล่าแค่อายุ17 18บ่เป็นตาเฮ็ดไวปานนี้
อืม
ยังแบบสดใสยังแบบ เอาคันว่าบ่มียังไงบ่มี FC
อืม
บ่ดังบ่ปังไปเฮ็ดก็บ่แปลก แต่เนี่ยการที่น้องดังน้องปังอยู่แล้วไปทำทำไม
อืม อืม
อันนี้คือคำถามจาก FC นะคะพี่น้องก็อยากให้พากันคอมเมนต์เนาะอย่างสุภาพแล้วก็
แมนค่ะ
ซอยกันแสดงความคิดเห็นแหน่ว่าเจ้าเห็นด้วยบ่จะเป็น FC อุ๋งอิ๋ง
อืม
คนที่ไม่ใช่ FC ไม่ควรมาคอมเมนต์ เอาให้ FC มาคอมเมนต์
เพราะว่าอาจจะไม่เข้าใจเนาะเพราะว่ามันก็มีเยอะเหมือนกันนะสำหรับที่ไม่ใช่
ใช่ ไม่เข้าใจ
FC น้องน่ะ
บ่แม่น FC เขามาเอา
อ่า
คือว่าดังเนาะคือไปเฮ็ดจั่งซั้นจั่งซี้
อืมเพิ่นก็สิแบบว่าออกจากต่างจากพวกเลยสำหรับคนที่บ่เป็น FC ถ้าคนเป็น
แม่นค่ะ
FC จริงๆจะรู้แหละว่าอะไรเป็นอะไร
อะไรเป็นอะไรค่ะ จั่งใดก็
นั่นเอง
ฝากไว้นำสำหรับคลิปคลิปนี้ไผอยากเบิ่งคลิปเต็มหรือว่าอยากแบบดูภาพชัดๆ
อืม
อยากอ่านคอมเมนต์แบบ 666 คอมเมนต์ทั้งหมด
ค่ะ
ไปเบิ่งในเพจหนุ่มโจสาวน้อยเฮฮาพาเสดิร์ดค่ะพี่น้อง
ค่ะ
คลิปไม่กี่วันเองสามารถเลื่อนแป๊บเดียวก็เจอแล้ว
อืม
ค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้กลับไปก่อนค่ะ